สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มีผลการดำเนินงานดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรม เข้าแถวเคารพธงชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธง ที่ว่าการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
เข้าศึกษาดูงาน ด้านระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่ดี ในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รวมทั้งเสริมสร้างความร่วมมือ และเครือข่ายทางวิชาการระหว่าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับพื้นที่ต่างๆ โดยได้รับเกียรติจากดรปรีชาผลชมพู่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตดอนเมือง บรรยายให้ความรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตดอนเมือง จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ร่วมงานเฉลิมฉลอง วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ การส่งเสริมการรู้หนังสือในยุคดิจิทัล Promoting Literacy in the Digital Era ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของโลกสู่ยุคดิจิทัล ที่ส่งผลต่อวิถีการเรียนรู้ การทำงาน และการใช้ชีวิตของผู้คนทั่วโลก แม้เทคโนโลยีจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการเข้าถึงความรู้ แต่ก็ยังมีความท้าทายในการลดช่องว่าง และการกีดกันซ้ำซ้อน โดยเฉพาะในกลุ่มประชากรชายขอบ และผู้ที่ยังขาดทักษะการรู้หนังสือขั้นพื้นฐาน ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร หรือท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
เข้าศึกษาดูงานด้านการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา การจัดกิจกรรมห้องสมุด Learning Space และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับเกียรติจากนายสมหมายมั่งคั่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองฉะเชิงเทราบรรยายและถ่ายทอดความรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา
เข้าร่วมจัดนิทรรศการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในกิจกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมการประชุมสรุปผลการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุเทพ เก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม พร้อมด้วยนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ คณะผู้บริหารสกรประจำจังหวัด คณะผู้บริหารสกรประจำจังหวัด และบุคลากรในกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าร่วมการประชุมเพื่อให้หน่วยงาน และสถานศึกษาในสังกัด ได้ทราบถึงผลการดำเนินงานในภาพรวมของปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด แนะนำผลการดำเนินงานดังกล่าว ไปพัฒนาประสิทธิภาพในการดำเนินงานในปีงบประมาณต่อไป ณ โรงแรมปวานี ขอนแก่นโฮเทล แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดขอนแก่น
เข้าร่วมโครงการรณรงค์รักผ้าไทย รักความเป็นไทย และโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานโคปุระ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษจัดการสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสอบโรงเรียนไตรมิตร อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ระหว่างสกรระดับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ณ ห้องประชุมเบญจสุวรรณ โรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาปรับภูมิทัศน์บริเวณวัดบ้านปลาเดิด ณ วัดบ้านปลาเดิด ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ